คุณรู้ไหม ทำไมบางคนถึงรวยขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่คนอื่นดูเหมือนจะติดกับดักการเงินไม่รู้จบ นี่ไม่ใช่เพราะพวกเขาโชคดี แต่เป็นเพราะพวกเขาคิดต่างจากคนทั่วไปอย่างสิ้นเชิง คุณอาจกำลังพลาดโอกาสทำเงินมหาศาลไปทุกวินาที เพียงเพราะคิดแบบคนทั่วไป คุณพร้อมจะเปิดโลกทัศน์ใหม่ และเปลี่ยนชีวิตการเงินของคุณไปตลอดกาลหรือยัง มาดูกันว่าคนรวยมองเงินยังไง ที่ทำให้พวกเขาร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆไม่รู้จบ ข้อแรกครับ คนรวยมองเงินเป็นเครื่องมือ แทนที่จะเป็นเป้าหมาย คนรวยมักมองว่าเงินเป็นเครื่องมือในการสร้างโอกาสและความเป็นอยู่ที่ดี ไม่ใช่จุดหมายปลายทางของชีวิต คนรวยเข้าใจว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิต แต่มันเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆในการทำให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้น พวกเขามองว่าเงินเป็นเหมือนกับเครื่องมือ ที่จะช่วยให้พวกเขาทำอะไรก็ได้ที่อยากทำ อยากไปเที่ยวที่ไหนก็ไปได้ อยากซื้ออะไรก็ซื้อได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเอาเงินมากองไว้เฉยๆ คนรวยใช้เงินเป็นตัวเปิดประตูโอกาส อยากเรียนอะไรเพิ่มก็มีเงินไปเรียนได้ อยากลงทุนในธุรกิจใหม่ก็มีทุนพอที่จะเสี่ยง พวกเขาไม่ได้หมกมุ่นกับตัวเลขในบัญชี แต่สนใจว่าเงินจะช่วยให้ชีวิตดีขึ้นยังไงมากกว่า บางคนคิดว่าต้องมีเงินเยอะๆ ถึงจะมีความสุข แต่คนรวยรู้ดีว่าความสุขไม่ได้มาจากเงินอย่างเดียว เงินแค่ช่วยให้เราได้ทำในสิ่งที่อยากทำ ได้อยู่กับคนที่รัก ได้ช่วยเหลือคนอื่น ซึ่งพวกนี้ต่างหากที่ทำให้มีความสุขจริงๆ คนรวยมองว่าการหาเงินเป็นเกมสนุกๆอย่างหนึ่ง ไม่ได้เครียดหรือหมกมุ่นจนเกินไป พวกเขาสนุกกับการคิดวิธีใหม่ๆในการสร้างรายได้ แต่ไม่ได้ทำเพื่อให้ได้เงินมาอย่างเดียว แต่ทำเพราะมันท้าทายและน่าตื่นเต้น ที่สำคัญคือ คนรวยไม่ได้วัดคุณค่าของตัวเองด้วยเงิน พวกเขารู้ว่าเงินไม่ได้บอกว่าเราเป็นคนดีหรือเก่งแค่ไหน แต่มันแค่เป็นผลพลอยได้จากการทำสิ่งที่มีคุณค่าให้กับคนอื่น คนรวยมักจะใช้เงินเพื่อสร้างอิสรภาพให้ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอิสระทางเวลา อิสระในการเลือกทำงานที่รัก หรืออิสระที่จะใช้ชีวิตตามที่ฝัน พวกเขาไม่ได้หาเงินเพื่อที่จะได้เป็นคนรวย แต่หาเพื่อที่จะมีชีวิตที่มีความหมายและมีคุณค่ามากขึ้น เห็นไหมล่ะครับ ว่าทำไมคนรวยถึงมองเงินเป็นแค่เครื่องมือ ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง มันเป็นวิธีคิดที่ทำให้พวกเขาใช้เงินอย่างฉลาด และมีความสุขกับชีวิตได้มากกว่าคนที่หมกมุ่นกับการหาเงินอย่างเดียว คนรวยเน้นการสร้างรายได้ มากกว่าการประหยัด แม้จะให้ความสำคัญกับการใช้จ่ายอย่างฉลาด แต่คนรวยมักเน้นการหาวิธีเพิ่มรายได้ มากกว่าการตัดค่าใช้จ่ายเพียงอย่างเดียว คนรวยเข้าใจว่าการประหยัดอย่างเดียวไม่พอที่จะทำให้รวยได้ พวกเขามองว่าการตัดค่าใช้จ่ายมีขีดจำกัด แต่การสร้างรายได้นั้นไม่มีเพดาน นี่เป็นเหตุผลที่พวกเขาชอบคิดว่า ฉันจะหาเงินเพิ่มได้ยังไง มากกว่าฉันจะประหยัดเงินได้ยังไง พวกเขามักจะมองหาโอกาสใหม่ๆ ในการสร้างรายได้ เป็นการเริ่มธุรกิจเสริม การลงทุนในหุ้น หรือแม้แต่การพัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับงานที่ทำอยู่ คนรวยเชื่อว่าการมีหลายแหล่งรายได้ ช่วยสร้างความมั่นคงทางการเงินได้ดีกว่าการพึ่งพารายได้จากที่เดียว แทนที่จะคิดว่า ฉันจะประหยัดค่ากาแฟได้ยังไง คนรวยอาจจะคิดว่า ฉันจะใช้เวลาที่ดื่มกาแฟให้เป็นประโยชน์ ในการสร้าง connection ทางธุรกิจได้ยังไง พวกเขามองว่าบางครั้งการใช้จ่ายบางอย่าง อาจนำไปสู่โอกาสที่จะสร้างรายได้ที่มากกว่า คนรวยไม่ได้มองข้ามการประหยัดนะ แต่พวกเขาฉลาดในการใช้จ่าย พวกเขาอาจจะยอมจ่ายแพงกว่าสำหรับของที่มีคุณภาพดี เพราะรู้ว่าจะประหยัดในระยะยาว หรือยอมลงทุนกับการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เพราะรู้ว่ามันจะช่วยเพิ่มรายได้ในอนาคต พวกเขามักจะมีมุมมองว่า เวลาคือเงิน ดังนั้น บางครั้งการจ้างคนอื่นทำงานบางอย่าง อาจคุ้มค่ากว่าการทำเอง เพราะเวลาที่ประหยัดได้นั้น สามารถนำไปใช้ในการสร้างรายได้ที่มากกว่า คนรวยชอบลงทุนในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ เข้าคอร์สอบรม หรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ พวกเขามองว่านี่ไม่ใช่ค่าใช้จ่าย แต่เป็นการลงทุนที่จะช่วยเพิ่มรายได้ในอนาคต พวกเขามักจะมีความคิดแบบ มากกว่า หรือที่เรียกว่า abundance mindset แทนที่จะเป็นความคิดแบบขาดแคลน
หรือ scarcity mindset.
นั่นคือแทนที่จะคิดว่า ฉันต้องประหยัดเพราะเงินมีจำกัด พวกเขาจะคิดว่า มีโอกาสมากมายที่จะสร้างรายได้ ฉันแค่ต้องหาให้เจอ